สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า วิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอน The Little Book of Business หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงที่ไม่เล็กตามหนังสือค่ะ เป็นภาพรวมที่คนทำธุรกิจหรือกำลังจะเริ่มธุรกิจต้องเจอ หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนเป็นแผนที่ทางภูมิศาสตร์ที่ช่วยนำทางสำหรับผู้เข้ามาใหม่ แม้หนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่ตำรา how to สอนวิธีการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าธุรกิจเป็นเรื่องเฉพาะตัว และเฉพาะบุคคลค่ะ โดยในสรุปตอนนี้นะคะ ผู้สรุปเขาได้สรุปออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ค่ะ คือเขาไม่ได้สรุปตามหนังสือนะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยจะมีอยู่ หลายบทมากๆค่ะ แต่ มินรู้สึกว่าผู้สรุปเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ เป้าหมายกลยุทธ์ การบริหารจัดการ แล้วก็การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ เริ่มที่เป้าหมายนะคะ เป้าหมายเนี่ยหรือว่าความตั้งใจค่ะ แนวคิดในการทำธุรกิจนะคะ ที่หนังสือเล่มนี้หรือว่าพี่ปิ๊กผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้ระบุเอาไว้ก็คือ ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจอะค่ะ เราจะต้อง มีความตั้งใจแรกว่า เราอยากจะได้อะไร เราอยากจะทำอะไรกับธุรกิจนี้ เช่น เราอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการหรือว่าสินค้าที่ดี รวมกับลูกค้าต้องรู้สึกดีกับตัวเองผ่านการใช้สินค้าของเราค่ะ เช่นเราเป็นธุรกิจที่ผลิตแหวนเพชรนะคะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้แหวนของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ หาเพชรที่เจียระไนดีที่สุด หาวัสดุที่ดีที่สุด และเมื่อลูกค้าสวมใส่ไปกับนิ้วแล้วค่ะ เขาต้องรู้สึกดี รู้สึกว่าเครื่องประดับชิ้นนี้มันเหมาะกับเขา ผ่านการใส่แหวนที่ผลิตโดยเรานั่นเอง สรุปนะคะ คือทุกคนต้องหาให้เจอว่าอะไรคือความตั้งใจแรกของการเริ่มต้นธุรกิจค่ะ ประเด็นที่2นะคะ คือการมัดใจค่ะ นโยบายมัดใจนะคะ ที่เราเห็นได้อย่าง2แบบ แบบแรกคือการเซลล์ การลดราคากระหน่ำเลย อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตลาดล่าง ซึ่งแข่งขันทางด้านราคากัน กับอีกแบบเป็น ตลาดบนที่แข่งสไตล์ แข่งการออกแบบนะคะ พี่ปิ๊กเนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากซื้ออะค่ะ โดยที่เราจะโดดเด่นได้เนี่ยเราต้องทำสิ่งที่ล้ำหน้าคนอื่นเสมอ หมายความว่าไอสินค้าของเราเนี่ยต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าคนอื่น หรือว่ามีดีไซน์ล้ำหน้า มีอะไรที่มันเร็วกว่าคนอื่นนะคะ มันจะทำให้ลูกค้าสนใจแล้วก็ มาซื้อ สินค้าที่แบรนด์ของเรา ไอเดียที่3นะคะ การเข้าใจค่ะ การบริหารธุรกิจนะคะ เราจะต้องเข้าใจทุกคนค่ะ เช่น เราต้องคิดว่าลูกค้าเป็นตัวเรา เราต้องคิดว่าตัวเราเป็นลูกน้อง หรือคิดว่าลูกน้องเป็นลูกค้าค่ะ การบริหารคนที่ดีที่สุดเนี่ยคือความเข้าใจนั่นเองค่ะ ต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราว่า ลูกค้าถ้าเราเป็น ลูกค้าเนี่ยเราจะชอบการบริการของแบรนด์นี้ไหม หรือถ้า เราเป็นลูกน้องถ้า เราถูกหัวหน้าปฏิบัติแบบนี้เราจะชอบไหมแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดำเนินธุรกิจไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การเชื่อใจค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อเกิดวิกฤตเนี่ย ทุกธุรกิจต้องปรับตัวอยู่แล้วนะคะ แต่พี่ปิ๊กบอกว่าอย่าเพิ่งปรับถ้าเรายังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนค่ะ เขาแนะนำให้เราย้อนไปดูความตั้งใจแรกของการเริ่มต้นธุรกิจ และใครบ้างที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกันค่ะ การที่เราจะอยู่รอดได้นะคะ เราต้องทำให้ลูกค้าเชื่อใจจนถึงภูมิใจที่ได้ใช้สินค้าของเราค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะ ยังไงธุรกิจของเราเนี่ยก็จะสามารถดำเนินไปได้อย่างเรื่อยๆ แล้วก็อีกยาวนานเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอน The Little Book of Business จริงๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีข้อคิดอีกเยอะ มากๆที่มิ้นแนะนำให้ทุกคนไปอ่านกันนะคะ ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจมีไอเดียในหัวอยู่เนี่ย ยังไงก็แนะนำให้หาหนังสือเล่มนี้มาอ่านค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย